อยู่ไม่ถึงเดือน แต่ว่าอันนี้ของพิชิรัตน์นะทุกคนใช้ได้มากกว่า 100 ครั้งนะคะ ยาวนานถึง 6 เดือนถึง 1 ปีกันเลยทุกคน เพราะฉะนั้นคุ้มค่าแน่นอนวันนี้ที่จ่ายไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมี
หรือว่ามาบูชาพี่ฟ้าดีอ่ะ ขออะไรได้อย่างนั้นเลยอ่ะ
ขอเลยจริงเหรอจริงเหรอ
3 ล้าน 3อันนี้
เปลี่ยนเป็นบูชาเดี๋ยวพระแม่จะน้อยใจไหมคะเดี๋ยวเอารูปปั้นทำรูปปั้นพี่ฟ้าอีกอันหนึ่งแล้วก็ไหว้ องค์อิงฟ้ามาแล้ว
อย่าเอาพี่ไปไว้ใกล้กับแม่
หนูว่าห่างกันนิดนึง น่ารักมาก น่ารักจัง
ดีใจดีใจเก่งมาก2 ชั่วโมงพูดไม่หยุดเลยอ่ะ
หรอ คือแบบไอ้แบบยังจับจังหวะไม่ค่อยถูกนิดนึง แล้ว เผื่อได้เจอกันรอบหน้าพี่ฟ้า วันนี้แบบดีใจค่ะถ้าพี่ฟ้ามาไอ้ไม่เคยได้กันไลฟ์ขนาดนี้
ปกติไลฟ์เองปะหรือว่า
มีคนไลฟ์ด้วยแล้วไอ้ก็ไลฟ์ แล้วกันทุกคนคือไอ้อะรอเวลาเนี้ยมานานมากที่แบบอยากจะเอาพี่ฟ้าเอาจริงๆ เพราะว่า คือ พี่อิงฟ้าเป็นคนเดียวเลยที่ไอพูดกับเพื่อนมาตลอดว่าอยากเอาคนเนี้ยมาไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้ขึ้นมาบอกไม่จะเอาคนเนี้ยจนในที่สุดอะไออะได้เอาพี่ฟ้ามาแล้วก็แบบไอรู้สึกดีใจแล้วทุกอย่างดีลง่ายเหมือนค่ะทีมก็ดีลดีแล้วก็พี่ฟ้าก็น่ารักกับไอมากจริงๆแบบพยายามแบบใส่ให้ทุกรุ่นแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่เก่งแต่แบบขอบคุณมากๆ จริง ๆที่วันนี้แบบมาร่วมสนุกแล้วก็มาใส่ด้วยกัน
ยินดีมากค่ะ
แล้วก็ช่วยแบบให้คนรู้จักแบรนด์พิชิรัตน์เพิ่มขึ้นนะคะ ก็อยากขอฝากได้ไหมคะพี่ฟ้า
ได้เลยค่ะ
ฝากนิดนึงนะคะว่าใครนะคะ อยากใส่ขนตาแม่เหล็กทนลมทนน้ำไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้อายไลเนอร์ใช้เวลาติดแค่ 5 วินาทีเท่านั้นก็ใช้ขนตาแม่เหล็กแบรนด์อะไรนะคะพี่ชิรัตน์แบรนด์อะไรนะพี่
พิชชี่รัตน์นั่นเองค่ะฝากไว้ด้วยละกัน
ค่ะก็ ฝากไว้ด้วยนะเผื่อรอบหน้าพี่ฟ้าเราจะได้มาเจอกับไออีกเผื่อไปทำคอนเทนต์เนาะ
ต้องบอกว่าคือไลฟ์เนี้ยพี่ตอนแรกอะตกใจว่าแบบเฮ้ยวันนี้มาถึงแล้วเหรอวันที่มีคนจ้างเราแบบเกี่ยวกับเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องสำอางหรืออะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามดีใจดีใจเพราะว่าชอบมันเพลินเชื่อว่าคนที่ดูอยู่2 ชั่วโมงเนี้ยก็เพลินเหมือนกันก็ขอให้ยอดขายปังๆนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้กลับมาร่วมงานอีกก็ไลฟ์นี้ก็คือจ้างพี่ฟ้าเกือบล้านนะบอกตรง
<laughs> ค่ะ
ก็ยอมต้องยอมทีมงานก็คือแบบว่ายอมทุ่มยอมจ่ายจริงๆก็ขอให้แบบว่าหลังจากจบไลฟ์นี้ไปมีคนรู้จักแบรนด์นี้เยอะๆนะคะแล้วก็ให้ไลฟ์เปิดการมองเห็นเยอะๆให้มียอดเยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ สา ธุ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ฟ้า
คือจริงๆอ่ะเขาอายุมากกว่าพี่ฟ้านะแต่พออยู่ด้วยแล้วเหมือนเด็กเลยเหมือนเด็กมากคือเป็นคนที่เป็น CEO อีกหนึ่งคนที่สวยมากๆ energy ดีมากค่ะ 2 ชั่วโมงไม่
ขอบคุณค่ะพี่ฟ้า
drop เลย
ครับขอบคุณครับเขินมากเลยอ่ะพี่ลีเขามองได้อะมองหน้าเยอะแล้วมันก็เขินขอกอดทีนึงก่อนไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้
ได้กอดพี่ฟ้าแล้วค่ะคุ้มแล้ว
เป็นกำลังใจให้ค่ะ และแอบเห็น
และแอบเห็นนะคะเดี๋ยว
ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้
ได้กอดพี่ฟ้าแล้วค่ะคุ้มแล้ว
เป็นกำลังใจให้ค่ะ